ครับก็สวัสดีครับวันนี้พบกับนนท์เมืองชลนะครับ วันนี้จะมาไล่ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เป็น สมเด็จวัดระฆังนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธาน นะครับ พิมพ์ทรงนะครับ นะฮะ แล้วเป็นพิมพ์สากลนิยมนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อนิยมนะครับ และเนื้อนี้จะ เป็นเนื้อ โทน ตรงกับของเซียนหลายๆท่านนะครับ ที่เป็นเนื้อนี้นะครับ ครับ เป็นเนื้อหนึบนุ่มนะครับ เป็น พิมพ์ใหญ่นะครับ การดูพิมพ์ใหญ่นะครับ หนึ่งเราก็จะดู ซุ้มนะครับ เส้นซุ้ม ซุ้มจะมีความหนาใหญ่นะครับ จะวิ่งจากฝั่งขวาครับ จะบีบเข้าซ้าย ครับ บีบเข้าซ้ายแล้วก็วิ่ง มาตกขอบฝั่งซ้ายนะครับ ถ้าเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ทุกองค์จะ มาจากขวานะครับ แล้ววิ่งตกซุ้มทุกองค์นะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้จะหายนะครับ ฝั่งนี้เห็นไหมครับ จะเป็นเส้นซุ้มแทรกเข้าไปนะครับ จะตกขอบหายนะครับ หรือภาษาเซียนก็จะเรียกว่าตกขอบหาย แล้วฝั่งนี้พื้นที่ฝั่งนี้จะมีความ หนากว่านะครับ เห็นไหมครับ ขอบข้าง จะมีความหนาและเยอะกว่า ฝั่งซ้ายองค์พระนะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้จะมี ความแคบ แล้วก็เล็กหายไปเลยครับ เห็นไหมครับ เป็นการตัดของบล็อกพิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ เส้นซุ้มนะครับ และเกศเห็นไหมครับ เกศนี่จะเป็นแท่งเหมือนกลวยนะครับ แล้วก็ ตรงเหมือนทรงกลวยนะครับ แล้วจะมีความเรียวเล็ก แล้วก็แหลมพุ่งขึ้นไป จรดซุ้มนะครับ แล้วพระพักตร์นี้จะ มีความคล้ายเหมือนรูปไข่นะครับ เหมือนผลมะตูมครับ แล้วจะเป็น แล้วคอนี่จะมีเหมือนเห็นไหมครับ จะเห็นเป็นเส้นคอนะครับ เส้นคอ จะเป็นทุกองค์นะครับ เป็นเส้นคอนะครับ แล้วหัวไหล่นะครับ ไหล่ขวา ไหล่ซ้ายนะครับ ซ้ายขององค์พระ หัวไหล่นะครับ จะสูงกว่าฝั่งขวา องค์พระทุกองค์นะครับ เป็นการ ดูพิมพ์ทรงนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ไหล่จะยกสูงกว่าซ้าย ซ้ายจะยกสูงกว่าขวานะครับ และซอกแขนฝั่งซ้ายนี่จะลึก กว่าซอกแขนฝั่งขวานะครับ และไหล่จะสุดไปข้างหนึ่ง นะครับ ฝั่งขวาไหล่จะสุดซ้ายจะยกสูงกว่านะครับ แล้วก็หัวไหล่นี่จะมีความ เล็กกว่าฝั่งขวาของพระนะครับ ซ้าย นะครับ และซอกแขนนี่จะลึก นะครับ เป็นเหมือนสามเหลี่ยมครับ ลึกเข้าไปนะครับ ฝั่งนี้จะ นะครับ จะมีความลึก แล้วสูงกว่าครับ นะครับ ฐานชั้นที่หนึ่งจะมีความอวบอูมนะครับ หรือว่ารองจากหน้าตักองค์พระนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าตัก ฐานชั้นที่หนึ่งนะครับ จากบนลงล่างนะครับ จะมีความอวบอูมนะครับ แล้วหัวเข่าฝั่งซ้ายองค์พระนะครับ จะมีความสูงกว่าฝั่งขวานะครับ นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ จะมีความยกสูงกว่านะครับ และฐานนะครับ ฐานฝั่งนี้ ฐาน ฝั่งนี้จะมีความจะสลับนะครับ ฝั่งนี้จะสูงกว่าซ้ายนะครับ ฐานชั้นที่หนึ่ง นะครับ จะเอียง สโลปลงนะครับเนี่ย จะเอียง สโลปลง แล้วก็ ชั้นที่สองนะครับ จะเป็นเหมือน คาโต๊ะหมู่บูชานะครับ หรือฐานสิงห์ นะครับ ฝั่งหัวนี้จะเป็นเหมือนหัวเรือนะครับเนี่ย ครับ จะเป็นเหมือนหัวเรือฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนหัวเรือนะครับ แล้วจะเป็นแท่งคมนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นแท่งคม จะเป็นแท่งคมเหมือนหมอนขวานนะครับ เป็นสามเหลี่ยมขึ้นมานะเป็นคมๆนะ แล้วฐานชั้นที่สาม ชั้นสุดท้ายนี่จะมีความใหญ่สุดนะครับ เรียกว่าฐานชั้นที่สามครับ และตรงกลางนี่จะเป็นแอ่งนะครับ แอ่งหรือเป็นร่อง นะครับ จะเป็นร่องตรงกลางจะมีความเว้า ตรงกลางเนี่ย ความเว้านี่คือเอกลักษณ์ของ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ จะมีความเว้า นะครับ ตรงกลาง แล้วก็พลิกหลังครับ พลิกหลังมาครับวัดระฆัง ด้านหลัง ฐานข้างล่างนี้ จะใหญ่กว่าฐานด้านบนครับเห็นไหมครับ ฐานจะมีความใหญ่บนจะมีความเล็กเรียวเล็กกว่านะครับ ล่างจะใหญ่บนจะเล็กนะครับ นี่ครับ จะพลิกหน้าฐานล่างนี้ จะเป็นทุกองค์นะครับถ้าเป็นบล็อกนิยมนะครับ พิมพ์ใหญ่ฐานจะใหญ่ บนจะเล็ก และ ขอบข้างนะครับวัดระฆังนะครับเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ จะมีการปีแยกนะครับเห็นไหมครับการปีแยกการกระเทาะขอบด้านข้างนะครับ เนี่ยเป็นการกระเทาะ เป็นการกระเทาะออกนะครับ เป็นการ เอาออกจากแม่พิมพ์แล้วมีการกระเทาะหลุดล่อนนะครับเนี่ย จะเป็นอย่างนี้ทุกองค์นะครับหลังวัดระฆังนี่ นะครับ จะเป็นทุกองค์ แล้วก็อันนี้จะเป็นหลังเรียบนะครับจะมีหลังเรียบหลังสังขยาแล้วก็หลัง กาบหมากนะครับ แล้วก็หลังกระดานนะครับ อันนี้จะเป็น หลังเรียบนะครับนะครับ แล้วก็จะ หลังพลิกหลังมา วัดระฆังนี้ด้านหลังภาษาเซียนเขาจะเรียก หนอนด้นปูไตนะครับเห็นไหมครับจะเป็นขยักเป็นเหมือนรอยปู เหมือนรอยปูไตครับ เนี่ย จะเป็นรอยปูไตเห็นไหมครับเป็นหยักขยักขยักเป็นจุดๆนะครับ และเนื้อนี่จะมีความหนึกนุ่มนะครับ หนึกนุ่มนวลตานะครับแล้วก็จะฉ่ำน้ำมัน นะครับน้ำมัน เป็นน้ำมันตังยิวนะครับ จะมีความฉ่ำ มีความ หนึกนุ่มนวลตานะครับและจะเป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ จะมีสะเก็ดวาวๆนะครับมีความหนึกนุ่ม นะครับ มีความหนึกนุ่มนวลตา นะครับ เดี๋ยวจะส่อง ดูเนื้อหามวลสารนะครับองค์นี้เนื้อจะมีความจัดจ้านนะครับ เนื้อจะมีความหนึกนุ่มและความจัดจ้านนะครับ นี่ครับ สมเด็จวัดระฆังพระ100 กว่าปีนี้ ก็จะมีความหนึกนุ่มความเหี่ยวแห้ง เป็นธรรมชาตินะครับ และก็เป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังนะครับความหนึกนุ่ม เหี่ยวแห้งหดเหี่ยวแห้งการปีการแยกนะครับ การปีการแยก การแห้ง หดเหี่ยวแห้งนะครับ ความแห้งนะครับ ไหมครับการปีการแยก การหดการแห้ง หดเหี่ยวแห้งนะครับ นะครับ จะมีการ ปีแยก แล้วก็มีความ ฉ่ำของน้ำมันตังอิ้วนะครับ มีความหนึบนุ่มนะครับเป็นเนื้อ นิยมนะครับพิมพ์นิยม แล้วก็จะเป็นเนื้อที่ ตรงกับเนื้อของเซียน ดังๆนะครับหลายๆท่านนะครับเนี่ย จะมีความหนึบนุ่ม นะครับ เนื้อจะมีความหนึบนุ่ม นะครับมีความหนึบนุ่ม นี่ครับมีความหนึบนุ่มเนื้อเหมือนคล้ายๆขนมตุบตับครับ มีความหนึบนุ่มนะครับ คล้ายๆส่วนขนมตุบตับนะครับ มีความนุ่มและได้ฉ่ำน้ำมันตังอิ้วนะครับเนี่ย มีความหนึบนุ่มเหมือนขนมตุบตับ มีความเหี่ยวแห้ง หนึบนุ่มแล้วก็ฉ่ำน้ำมันตังอิ้วนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังนะครับพระร้อยกว่าปี150 ถึง 160 ปีนะครับ นะครับ สีขาวๆนี่จะเป็นฝ้าปูนนะครับเนี่ย ขาวๆที่อยู่ตามซอกของพระข้างบน หรือแป้งรองพิมพ์เนี่ยเป็นคราบฝ้าปูนนะครับเนี่ย ที่อยู่ฝั่งนี้ นะครับ คราบฝ้าปูนนะครับเนี่ยขาวๆนะครับเนื้อนี่มีความหนึบนุ่มนวลตานะครับ นี่ครับ มีความหนึบนุ่มนวลตาไหมครับผ้าขาวๆ นี่ผ้าจะสีขาวๆมีความหนึบนุ่มและความฉ่ำ มีความเหี่ยวแห้งนะครับการยุบการย่น และก็การย่อนะครับ เห็นไหมครับเส้นซุ้มนี่ม้วนเข้าไปข้างในเลยครับนะครับ ซุ้มจะล้มนะครับซุ้มจะหดตัวแล้วม้วนเข้าไปข้างในนะครับ พระ150 160 ปีนี้ผ่านเวลาเป็นร้อย เขาจะม้วนเข้าไปด้านในเลยครับ นะครับจะม้วนทุกองค์เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ การปีแยก เป็นการปีแยกหดเหี่ยวแห้งนะครับ แล้วก็ดูด้านหลังนะครับดูมวลสาร เห็นไหมครับ หลังพุนปูไต มีความหนึกนุ่มความเหี่ยวแห้ง แล้วก็สีน้ำตาลนี่จะเป็นเศษผ้ากำแพงซุ้มกอนะครับเนี่ย แล้วก็มีคราบฝ้าปูนจับคุมนะครับขาวๆนะครับ นี่แล้วก็จะเป็น เนื้อที่มีความหนึกนุ่มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเศษผ้ากำแพงซุ้มกอนะครับเนี่ย เป็นเม็ดสีน้ำตาลนะครับ เศษผ้าแตกหักที่หลวงปู่ได้นำมาผสมใส่นะครับแล้วตรงนี้จะเป็นรอยนอนด้นปูไตนะครับ นี่ครับ นะครับสีออกน้ำตาล โทนจะออกสีน้ำตาลนะครับพระเศษพระกำแพงซุ้มกอ นี่ครับ จะออกโทนสีน้ำตาล จะเป็นนอนด้นปูไตเห็นไหมครับ คราบฝ้าปูน และมีการปีแยกเห็นไหมครับ เนื้อนี่จัดจ้านมากนะครับ นะครับหนึกนุ่ม มันขนมตุบตับเลยนะครับ แล้วก็จัดมากนะครับตรงนี้ นี่จะเป็นด้านหลังนะครับ นะครับการปีแยกการหดเหี่ยวแห้งนะครับ ตรงนี้สมบูรณ์นะครับสวยเป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์นิยมนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง แล้วก็เป็นเนื้อนิยมนะครับอันนี้ก็คราบฝ้าปูนนะครับสีขาว แล้วก็อยู่ข้างหน้าองค์พระ ตามซอกตามมุมนะครับ ครับก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ